อยู่ตามนี้เลยครับ
บ้านเรือนดังอยู่นี่
อยู่นายงครับผม
เรือนนายง
ครับ
ปีก็หยัดนะ คือนายกมาอย่างนี้ปีแรกไงกว้างก็มาส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดตรัง นะคุณนี่ไปไปทวงเรื่องเงิน คุณไปไปทวงในกรุงเทพ นะครับฟังนะอัดวิดีโอไว้เลยบอกเปลี่ยน คนเกิดที่นี่
เบาๆก็ได้ค่ะพี่เออพี่เป็นใครก่อนคะแนะนำตัวก่อนค่ะ
พี่เป็นใครครับพี่เป็นใครครับ
ปีเป็นกำนันอยู่ที่นี่
ชื่อ
คือกำนันเกี้ยว
โอเคค่ะอ๋อนั้นนี่ใช่ไหมคะพี่
อ่า คือปีแรกไงกว้างแบบ ที่เขาเชิญมาเขาเชิญมาเกิดต้องเริ่มการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดตรังน้องเกิดจังหวัดตรังใช่ไหมใช่
ค่ะ
ไอ้ตู้เตะแรงมาแรงยับยับก็ได้ ไม่ต้องเอาเกี่ยวกับนั่นเกี่ยวมาแรง แรงแบบโบราณยศตายกันนั่นแล้ว แต่ว่าปอป้านช่วยออกมาช่วยนี่นักท่องเที่ยวมานี่ก็มาเที่ยว ซึ่งแต่มันสมมติว่าน้องมาอยู่ปากเมงนี่น้องจะได้รู้ ว่าพวกเขาต้องเริ่มการท่องเที่ยวท่องเที่ยวเกิดมานี่ป๋ามาช่วยคนมาเที่ยวนี่ การท่องเที่ยวเราได้เกิดขึ้น นะครับ แต่มันเตอมาตามานี่ รู้ว่ามันมีความต่างต้องซี่ตามซี่ในรัฐบาล นะครับแต่ว่าตู้ต้องรู้จักว่าการทำมาหากินความเป็นโยก็พี่น้องชาวบ้านตีนี้ ตู้ต้องเอาใจมาใต้กัน เขาตายกันหมดแล้วแต่มันตู้เกิดมาเป็นม็อบตอนนี้ น้องต้องเข้าใจว่านักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวหรือจังหวัดตรังน้องเกิดจังหวัดตรังใช่ไหม
ครับ
อัดไปน้องอัดไป
ยังไม่ใหญ่ที่บ่บ่ย่านแบบนี้ที่จีบ้านมันเลียว
เดี๋ยวตู้ไอ้เรื่องบริหารเนี่ยตู้ไปแลกเดินอย่ามาแลกปากเมงสำหรับที่นี้ นะครับ
ปากเมงปากเมง ปากเมงเป็นเป็นใจครับปากเมงเป็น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 หนึ่งใจ
เย้ไม่ต้องแลกไปนี่ได้
เอา
ผมขอขอบคุณครับแต่พี่น้องมาเลยมาช่วยกันนะครับนะ ผมขอขอบคุณครับผม
นะเรามันไม่ไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ในสำหรับเกิดที่นี้
พี่ปล่อยมาเล่นแบบนี้ครับ
เออไหนไหนบอกไหนตำรวจบอกว่าคุมได้ค่ะตำรวจไหนบอกว่าคุมได้คะเออเมื่อกี้ตอนตกลงกันไม่ใช่ตกลงแบบนี้ไหมคะพี่เมื่อกี้ตำรวจก็คุยกันแล้วไหมคะ โอ้
นะคือ
แยกออกไป
ต้องให้ดูปากตองก็คนที่อยู่ที่ปากเมง
เอ็นพอเอ็นดูแล้วค่ะมาถึงมาตรงนี้พอเอ็นดูค่ะไม่ใช่เอ็นดูแค่ปากเมงด้วยเอ็นดูทั้งประเทศเลยค่ะพี่
ไม่จ่ายตัวเดียวมัน ไม่จ่ายแรงไงกว้างเหรอชื่อคือคนที่สนับสนุนต้องเริ่มการท่องเที่ยวทีนี้มันมีหมากต้องต้องเข้าใจ
ลุงลุง
นะครับ ตัวเดียวมันเกิดม็อบจนม็อบนี่ก็ไม่อยากให้เกิดตรงนี้
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็อยู่ครับ
ใช่ตกลงกับตำรวจแล้วค่ะพี่
ตำรวจก็อยู่
มาช้าแล้วก็ไม่รู้เรื่องแล้วก็มาพูดนะคะพี่
สรุปฝั่งเราชนะเลยนะครับถ้างั้น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเสียง
ไม่มีชนะชนะ
มีตำรวจครับ
มัน
มีตำรวจ
ลุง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 
ได้เลยได้เลยนะ ได้ได้แล้วพี่เขาไอ้กับนั่นมาเล่นกับผมเลยได้เลย
โอ้มาจากไหนคะ ไปโรงพยาบาลค่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวแบบนี้นะน้องปีก็อย่างเดียว
ยังยังยังปล่อยเล่งเล่งเลยกันนะครับ
ไม่ไม่เดี๋ยวผมจะ
เดี๋ยวผมจะเล่นกัน
ขออะไรอีกอะ
ก็นะครับ คือให้จบแต่เพียงนี้นะคือให้มันเกิดเรื่องส่วนเหตุ ส่งเรื่องการท่องเที่ยวของจังหวัดตรังเดี๋ยวมันมันมีความคิดหลายๆอย่าง นะครับ
เออ
<laughs> โดนไล่ว่ะ ตาพา
มาช้าไม่รู้เรื่องพูดเก่ง ทำงานไม่เก่งพูดบ้างแล้วก็
เห็นอยู่พี่กติกาท่ามันมาให้มาพูดอ่ะ
วีนแล้วหนึ่ง
เออตบมือค่ะ มันมั่นมันก็มันสู่อ่ะ